อันนี้เป็นถนนข้าวสารนะครับ ถนนข้าวสารอยู่ที่ กรุงเทพมหานครติดกับบางลำพู เดิมทีมีชื่อว่าตอกข้าวสาร สมัยรัชกาลที่ 5 พ.ศ. 2435 เป็น ประวัติของที่นี่ ที่นี่เคยเป็นตลาดขายข้าวสารที่ใหญ่นะครับ ที่สุดของประเทศไทยในประวัติศาสตร์ สมัยรัชกาลที่ 5 คลองคูเมืองเดิมหรือคลองหลอด เป็นที่แล่นเรือผ่านมา จอดที่ บางลำพูท่าเรือบางลำพูคลองบางลำพูในปัจจุบันนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่มาของถนนข้าวสารหรือตอกข้าวสารครับ ประวัติ อันนี้เป็นประวัติพอสังเขปให้เราพอได้รู้นะครับผม ที่มาที่ไป